การ Hard fork ตัวอัปเกรด London ของ Ethereum อาจทำให้เหรียญโทเค็นบางตัวไร้ค่า ในช่วงก่อนการ Hard fork ตัวอัปเกรด London ของ Ethereum ที่มีกำหนดในช่วงเช้าของวันที่ 5 สิงหาคมนั้นได้มีการพูดคุยส่วนใหญ่เกี่ยวกับ EIP 1559 หรือการเปลี่ยนแปลงโค้ดที่จะเผาผลาญค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม เพื่อลดจำนวน supply ของ Ethereum ลงแต่นั่นไม่ใช่เหรียญโทเค็นตัวเดียวที่จะได้รับผลกระทบจากตัวอัปเกรด London นั่นยังรวมถึงโทเค็นแก๊สอย่างเช่น GST2 และ CHI ที่นักพัฒนาใช้เพื่อ deploy smart contract ในค่าธรรมเนียมที่ต่ำก็จะหมดประโยชน์ไปอีกด้วยตัวอัปเกรด London ประกอบด้วยข้อเสนอพัฒนา Ethereum ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ซึ่งถือเป็นข้อเสนอที่ผ่านการพูดคุยกันในหมู่นักพัฒนาและ stakeholder มาแล้วและได้ถูกใส่เข้าไปในโค้ดแล้วด้วยโดยหนึ่งในนั้นก็คือ EIP 3529 ตามที่ทิมเบโก ผู้พัฒนาหลักของ Ethereum Foundation อธิบายในพอดแคสต์ The Daily Decrypt ในเดือนนี้เขากล่าวว่าวิธีการทำงานของ Ethereum ในปัจจุบันคือถ้าคุณเก็บข้อมูลบน Ethereum เมื่อคุณลบข้อมูลนั้นออกจากเครือข่ายคุณจะได้รับค่าแก๊สคืนเล็กน้อยเพื่อเป็นประเภทจูงใจให้คนทำความสะอาดหลังลบข้อมูลออก smart contract นั้นถือเป็น โค้ดช่วยทำธุรกรรมอัตโนมัติสำหรับสิ่งต่างๆ เช่นการซื้อ NFT และการ swap เหรียญโทเค็นโดยการอัปเกรดนี้จะทำให้ผู้ใช้งานได้รับค่าแก๊สคืนเมื่อมีการทำลาย Data นั้นๆออกจากเครือข่ายหากจะให้เปรียบเทียบนั้นก็เหมือนกับกระป๋องน้ำอัดลมที่ถูกดื่มหมดแล้วแต่ก็สามารถนำเอาไปแลกเงินเล็กน้อยๆได้ซึ่งตัวอัปเกรด EIP 3529 นั้นจะเป็นผู้ช่วยในด้านของการทำ refund ให้ทั้งหมดจากข้อมูลของเบโก้เผยว่าแม้ว่าแนวคิดเรื่องการคืนเงินจะดีในทางทฤษฎีแต่นักพัฒนาอาจใช้แนวคิดนี้เพื่อใช้ประโยชน์จากค่าธรรมเนียมที่ต่ำในช่วงที่เครือข่ายถูกใช้งานน้อยๆ เพื่อใส่ข้อมูลขยะลงไปในเครือข่ายเพื่อหวังค่ากดอ่านข่าวการ Hard fork ตัวอัปเกรด London ของ Ethereum อาจทำให้เหรียญโทเค็นบางตัวไร้ค่าต่อที่ Siamblockchain